www.clip.กะฉ่อน.com เรารวมคลิปดีๆเด็ดๆมากมายจากทั่วโลกไว้ให้ท่านรับชมกันอย่างต่อเนื่องอย่าลืมแวะเข้าไปรับชมกันนะครับ
จักรยาน3รางวัล
362
362
362 1 2รับเลย
362
เฮ้ยทำไมนับเร็ว
มาแล้วมาแล้วมาแล้ว
มาแล้วมาแล้วมาแล้ว
โอ้โหเฉียดฉิวเลยทีเดียว เฉียดฉิวเลยทีเดียว
ก็ถือว่าเป็นความสนุกสนานนะคุณ
เอาหางบัตรมาลูก
น่าเสียน่าเสีย
เบอร์อะไรนะเบอร์อะไรนะ
362ดูตรวจสอบ
362โอเคเป๊ะครับผม
ฉีกเลยฉีกเลย
ยืนไว้ยืนไว้ยืนไว้
หมายเลขต่อไป590 590 1 2 4 5 5 9 0 0 17 18สละสิทธิ์นะครับผม
มาแล้ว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 
ไหน
ไหนไหน
โน้ฝั่งโน้
ระวังรถระวังรถระวังรถ
โอเคเอาตรวจสอบแล้ว
เราครบแล้วครับ3รางวัลสำหรับจักรยานขึ้นมาเลย
เก็บภาพเลยแล้วกันนะ
แล้วให้เสมอบรางวัลเลยนะครับ ขึ้นมาเลยลูก
มอบเลยครับผม
มาเลยคนแรกเลยมา
สีชมพูน้องคนแรกนะฮะ
มาทางนี้ลูกมาทางนี้มา มาทางนี้ข้ามมานี่ลูกข้ามมานี่ข้ามมานี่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  ยืนตรงนี้ถ่ายรูปนิดนึง
คู่จักรยานนะ เดี๋ยวดูสีน้ำเงินลูก กูเบื่อไอ้คนที่มันอยู่ในกล้อง
โอเคไปเลยครับ
มันจะต้องสารแหน่เขาทุกภาพ
คนที่สอง
สีน้ำเงินลูกขี่แล้วอ่ะ มองกล้องหน่อยลูก ไปสูบยางหน่อยนะ
โอเคไป แล้วไป
ยกเลยยกเลย
ลูกนะ
โชคดีจริงเลยตอนเด็กๆทำไมผมไม่ได้อย่างนี้วะ
เอาพ่อแม่มึงเก็บขวดขายไม่มีปัญญาที่ไหนลูก
ขอโทษ
ถ่ายรูปครับ
เล่นลูกหินอยู่เลยตอนนั้นนะ
ครบแล้วทั้งหมด6รางวัลนะครับผม
โอเค
ปรบมือให้
ปรบมือให้กับเสหินครับผม
เห็นครับดังๆลูกดัง
ๆบ้าขอบคุณโชคดีนะครับ
รังสรรค์ผลงานโดยกะฉ่อน.com